เฮ้ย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 ใครดูคลิปนี้อยู่น่ะไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้กดได้นะคนหนึ่งไลค์ถ้าไม่กดแล้วก็ เอารออะไรอ่ะกดดิเฮ้ย อืมอ่าชื่อก่อนนี่มันฝุ่นนี่เลยปัดมั้งเลยโอ้ยอย่าทำนะเว้ยอะไรลุงก็แค่ทำความสะอาดเฉยลุงอ่ะ ชุดก่อนนั้นมันราคาแพงลุงไหมฮะจะทำมันลูกพังก็ใจไหมโอ้ลงสเม็ดแค่นี้เองก็แค่นี้มันสะบัดเนี่ยโอ้ยอย่าทำนะเว้ยอย่าอะไรยังโอ้ยก็เนี่ยสะบัดมานะอุ้ยของราคาแพงอุ้ยโอ้ยทำมันทำมันงกไปได้นะเออเนาะเออจะไปงกได้เนี่ยทีนี้พี่แบ๊กเนี่ยองค์นี้นี่ดูดูดูดิหยิบมาโยนทิ้งเนี่ยโอ้ยอย่าทำนะเว้ยไอ้ปวดเอ้ยปวดอะไรก็ ก็มันก็แค่แบบมันก็ดูน่าถือเลยโอ้ยโอ้ยลื่นลื่นโอ้ยลื่นลื่นบาดพอมาแม่กันดิอ๋อ อะไรลุงอ๋อเปล่าเปล่าเปล่าอะไรลุงก็แค่หยิบมาเล่นทีเลยลุงนี่นี่โอ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยลื่นนี่กวนตีนเนี่ยไม่ได้กวนตีนลุงก็มัน ฝุ่นมันเยอะแล้วผมก็เบื่อด้วยทำไงลุงถ้าแกเบื่อขนาดนี้แกไปทำอื่นนะก็เราไม่มีอะไรทำไงลุงสมิธเอ้ยทำมีกระทำมาดินั่นดิลุงลุงได้ผมมาช่วยงานที่นี่แล้วไม่มีทำเลยทำอะไรให้ผมเผาถ่านนะหรือให้เงี้ยเหรอฮะ ก็ดีแล้วจะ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 ช่วยเวลาว่างเป็นประโยชน์อืมประโยชน์อะไรอะลุงโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ อ่าเผาเผาแล้วโอเคโอเคถือว่าใช้เวลาว่างประโยชน์เนาะ เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์อืมเผาไปเผาไป น่าจะดีเยี่ยมเลยต่อไปไม่ดีอ่ะอ่าเผานี่เอ้ยอย่าเผาด้วยอะไรลุงก็พี่ทำไปลุงโอ้ยแกไปตัดหญ้าไปฮะ เรียกผมไปตัดหญ้านี่ลุงนี่ลุงดูถูกเขาว่าผมอย่างนั้นเหรอลุงก็ไม่ได้ถูกนะแต่ว่า ร้านน่าจะทำอื่นที่มันน่าจะดีกว่านี้นะ ลุงให้ผมไปตัดหญ้าเดี๋ยว บ้าเปล่าตัดหญ้าให้ฉันให้ฉันไปทำลายดีเยอะเลยเออนี่ปลาส่งลุงทำลายดีกว่าป้าป้าป้าโอ้ยอย่าไปด้วยอะไรของลุงเนี่ย เอางี้ฉันจะให้ตังค์แกถ้าแกตัดหญ้าได้หนึ่งอันให้หนึ่งบาทเลยอืม ข้อเสนอลุงงั้นผมดีงั้นผมจะตัดถ้วยลุงถ้าผมตัดประมาณล้านอันก็ได้ล้านบาทใช่ไหมลุงเอ้ยไม่ได้ มันต้องเป็นสวนของฉันเท่านั้นฮะ ลุงมีสวนด้วยเหรออ้าวทำไมคนรู้มาก่อนมันลุงมีสวนด้วยแฮะนั่นแหละเป็นสวนล้างๆเอางี้แกช่วยไปปลูกอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะปลูกงั้นเหรอให้ผมปลูกใช่ไหม อ๋อใช่อ๋อได้ได้ได้ อ่ะไหนทำอะไร โอเคมีเชียร์แล้วมีโอ้แต่มันโฮแล้วก็มีข้าวมีอะไรอ๋อ ให้ผมปลูกใช่ไหมลุงอ๋อใช่ฝากด้วยนะจะได้เอามากินไงล่ะโอ้ ได้ลุงได้เลยว่าแต่ลุงไหนอะเติมไปก็เจอมั้งน่าจะใกล้เลยนะ ถ้าถ้าสวนลุงน่าจะอยู่หลังบ้านเนี่ยหลังบ้านหลังบ้านว้าววัดแต่แมวเหมียว เฮ้ยเราแอบติดมาแบบ <laughs> ตัดหญ้าข้างๆนะเออนี่เราโห หามจริงเถอะอันนี้คือสวนเลยวะเนี่ยโห อะไรครับเนี่ยมันนี่สวนหรืออะไรโอ้โหบ้าจริงเอาละทำนา infinity ก่อน นะ infinity infinity โยนสองสองที่ปุ๊บเรียบร้อยเอาละนี่แน่เก็บมันเลย โอ้โห ใช้มือปัดไม่ได้ปกติด้วยต้องใช้อันนี้เหรอใช้เชียร์ตัดเพื่อมาเพื่อไปหลักฐานนั้นได้ตังค์นะโอ้งี้นี่เองแจ่มเลย เอาละฮึบตัดแล้วกันโอ้โหเอาไม่ได้เหรออ๋อตัดข้างล่างโอ้โหเอ้ย บ้าจะจริง มาตัดให้หมดเลยอีอี นี่เราต้องถึงยุคต้องตัดหญ้าตัวเองเนี่ยตัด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 อืม โอ้ยโลกโอ้ แรงงานนี้โอ้โหเออโอ้โหเยอะมากเนี่ยหุย ได้เกือบร้อยบาทแล้วโอ้ยคุ้มค่านี้บอกเลยทั้งวันก็ยังได้ <laughs> บอกเลย เอาแล้วกลางคืนจะปุ๊บปุ๊บอ้าหมดแล้วโอ้โห ได้มาแล้วเนี่ยเฮ้ยบ้านา เท่าไหร่อ่ะโอ้ประมาณ ร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบแปด บวกสิบสี่โอ้ประมาณร้อยหกสิบกว่าร้อยสิบโอ้โห ดีอ่ะโอ้โหทีนี้เราก็ทำการทำฟาร์มดีกว่า น้ำไหลสิบล็อกเหรอเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเควางนี่จึ๊บ <laughs> ต้องวางหลักการนะหนึ่งสองสามสี่ สี่ปุ๊บมาวางนี่เหรอ ไม่มันเป็นการ <laughs> วางหลักการที่ easy หนึ่งสองสามสี่สี่ตรงนี้จึ๊บอ่า <laughs> อ่าแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บปุ๊บนี่แน่ ทีนี้ก็พรวนดินเลย หนึ่งสองสามอ่าโอเคตัดไว้โอ้โห ทีนี้ก็ยาวๆพี่น้องอืมยาวๆเลย ทีนี้จะกลายเป็นสมบัติของลุงสมิธโอ้โหปลูกโดยเราเองแต่ก็ดีนะไปผักเอาไว้แบบว่าปลูกกินเองเงี้ยเออสบาย เฮ้ยในยามา อืม ร้อยกว่าบาททำอะไรบ้างเนี่ยเอาไปซื้ออุปกรณ์ซื้อกงซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีแต่ เฮ้ยถ้าเราไปโกงแล้วก็เฮ้ยลุงไม่รู้มั้ง ไม่น่ารู้แหละลุงจะไปนับชนิด <laughs> ได้ไงว่าแบบตัวเองกับปลูกอะไรบ้างเออ เอ่อแต่แล้วเราจะทำทำไมวะเราเก็บ เอ้ยเอาไปขายแล้วโถ่ยเอาละโซนนี้เป็นโซนแครอทแคแครอทอร่อยครับพี่น้อง <laughs> โอเคต่อไปนี่คือโซนข้าววางข้าวไป ข้าวว่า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 ข้าว วางไปอึ๊บต่อไปโซนนี้ก็เป็นโซนเอ่อแตงโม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 วางแน่นอนกัน แน่นอนนี่โอเค อันนี้แน่นอนกันปึ๊บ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 แน่นอน มันต้องวางแนวนอนแนวนอนแนวนอนโอเคน่าจะวางนี้ตรงนี้วางไม่ได้อ่ะช่างมาแล้วกัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บต่อไปก็วางฟักทองฟักทองฟักทอง ฟักทองฟักทองโอ้ฟักทอง เอาละประมาณนี้กันโหเริ่มโตขึ้นมาพวกนายนะ ไฮ้ ต่อไปอืมเจ้าย่าเลยดิ <laughs> ใช้สุดสักหน่อยนะนี่โอ้ยโอ้ยเจ๋งเฮ้ยเนี่ยเจ๋งเลยอืม แต่ว่านะหญ้าอืมถ้าตอนนี้ไปดีไหมนะ ไม่เราสามารถกินที่นี่เกดีอ่ะกินข้าวมันไก่ไหมข้าวมันไก่กันนะเฮ้ยเอาฉันเถอะไปนั่ง ขุดเพิ่มดีกว่านี่แน่ เฮ้ยแต่เอ้ยเอ้ยมันอะไรอะค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอเจ้าเฮ้ยเพื่อนอะไรอะเฮ้ย เอ้ยหมีเหรอเอ้ยเพื่อนใช่แล้วเพื่อนเราได้กินอะไรหอมๆจากนายด้วยเพื่อนโอ้โหนี่ข้างหลังคืออะไรเอ้ยสมุดเวทมนต์เวทมนต์โอ้โหอะไรเนี่ยแล้วมันดีทำอะไรได้ฮะอาหมีเฮ้ยนายไม่รู้เพื่อนเวทมนต์มาโฮมาโฮอะไรเฮ้ยเพื่อนเราดิเพื่อนกินเค้กเขียวหวานเพื่อนเค้กเขียวหวานบ้าอะไรเฮ้ย ต้มอะไรเนี่ยหมีเฮ้ยน้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียวอะไรเนี่ยเฮ้ยถามจริงแล้ว แต่เมื่อกี้ของนายได้กินน้ำหอมเอ้ยใช่เพื่อนเราได้กินหญ้าเพื่อนนายมีหญ้าเราเหรอเพื่อนฮะหญ้า อ่าใช่ ก็หญ้าที่เป็นเงินแต่ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องเอาเงินมันแลกเป็นหญ้าหรือว่าเราขี้เกียจเกินไปหรือยังไงเนี่ยเอ้ยเพื่อนนายไม่เอาหญ้าแล้วขอหญ้าเพื่อนอืม แล้วถ้าฉันได้หญ้านายนายให้ไหนฉันน่ะเอ้ยเรามีของมากมายนายเพื่อนโอ้เสียงโคตรเยี่ยมเลย โอเคเดี๋ยวมีของบ้างนี้เอ้ยดูดีเพื่อนเลย ว้าวอะไรเนี่ย ดาบกินไลท์ซอสเหรอ อ่าอะไรเนี่ย double เอ้ยเอ้ย มันต้องเป็น double เหรอเอายังไงอะ <laughs> double นี่ยังไง เอ้ยมีสองอัน double double บ้าบออะไรเอ้ยไม่ได้เหรอโถเอ้ยอันนี้ไม่ได้อะเอ้ยไม่ต้องเสียใจเพื่อนเรามีแนวทางให้นายแนวทางอะไรอะกระดูกเหรอเฮ้ยกระดูกฟรีกระดูกนายหมีเอ้ยจะกระดูกเองเพื่อนนายก็ไปปลูกปุ๋ยเพื่อนแต่ว่านะ เอางี้เดี๋ยวฉันมาหน่อยเออได้เลยได้เลย เอาละไหนๆมันก็ไม่ได้มันได้เป็นการปกติแล้ววิธีได้มาก็คือใช้ชิวทอสนั่นเองใช่ปะ อ่ะลุงตัวลุงอ่ะลุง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 โอ้ยโอ้ยไหวดิเว้ยเอ้ยได้มาเหรอใช่ลุงแต่ผมในลุงย่าลุงเท่าไหร่อ่ะร้อยกว่าลุงนะ ลุงช่วยเปลี่ยนไอ้เจ้านี่ให้กลายเป็นพี่อ่าอะไรก็ได้สุดโกงไปลุง อะไรก็ได้ที่โกงโกงกันเหรออืมอ๋อได้ได้ได้ขอชิทอสลุงนะอ๋อชิทอสได้ได้ได้รอไปนะอ๋อนี่ได้ละไหนลุงในตัวแกไงอะไรอ่ะเฮ้ย what อะไรอ่ะเชียร์อ่ะ ฮะ sharpness เอ็กเอ็ก ก็นั่นถือว่ามันเป็นแหลมคมมาแล้ว ลุงมันนี่ไม่ใช่เรื่องตกลงเลยลุงเอาได้ไงอ่ะเฮ้ยผมไม่รู้ยากคือลุงโอ้ยเอาเอามาแล้วเว้ยนี่ไม่สนเลยลุงไปเลยชิ อะไรเนี่ย sharpness <laughs> เอามาทำอะไรนี่มันก็แค่ มันก็แค่ตัดกันก็แค่กรรไกร โอ้ย ไอหมีได้ไปเนี่ยจะได้เอาแบบชื่อทอสักหน่อยเอ้ยเพื่อนว่าไงได้ของเอา น่าจะยากปกติได้ป่ะหมีเฮ้ยได้เพื่อนได้ได้หมดเอาไม่บอกแต่แรกหมีเฮ้ยเพื่อนได้ไม่ได้น้อยไงเพื่อน จะน้อยนะหาดูสิว้าวเป็นดาบโอ้ดาบเขียวที่ขุดโอ้ดาบโอ้โห ขอแลกที่อย่างเนี่ย อ่ะส่วนนี้โอ้ยตรงนี้โอ้ยตรงนี้ขาดเยอะเลย บ้าหน้าโอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มดีกว่าแต่ก็จะเพิ่มนะขอ ไหนซิมันมีอะไรบ้าง เป็นดาบสีเขียวเหรออุ้ยเมื่อเราถือ หรืออะไรอะ เมื่อเราคลิกขวาใช้งานเพิ่ม damage เนี่ยโอ้โห เป็นดาบที่โกงนะเนี่ยแต่ขอจะจะตี monster สักตัวเลยมีให้ตีไหมเนี่ย ฮัลโหลพวกนายมีมีหมูมีหมามีกาไก่ให้ตีเปล่าจะรออยู่เลยเอาชาวบ้านได้ไปตบเกมหัวโล้นๆสักหน่อย ไอ้ไอ้หัวโล้นให้หัวโล้นฮะหัวโล้นหัวโล้นนี่โอ้โห แรงเนี่ยแรงมากเลย ต่อไปคือที่ขุดเอ่อ Green Castle Terracotta Pickaxe ชี้โคตรยากเลยเอ้ยของดีเพื่อนเขียวๆเลยเขียวๆอะไรบ้าไอ้นี่ก็ดีจังเลยไหนลองขุดสิ มันจะดีไหนเชียวที่ขุดนี้เจอในดินนะโถ่ ไหนโอ้มันก็ดีใช้ได้เลยพอกับพี่ขุดหินปกตินะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเร็วกว่าขุดหินเฮ้ย พอๆกับที่ขุดเหล็กนี่หว่าเฮ้ย บ้าน่ะเดี๋ยวจะดีกว่า pickaxe เพชรนี่เนี่ยเฮ้ยบ้าน่ะแต่ว่า ความคงทนนี่ร้อยแปดสิบเองน้อยมากเลย ต่อไปเป็นดาบ ว้าวดาบพลังมาเลยฮะแต่นี้ก็มันดีที่มันก็ดูเจ๋งดีมันเขียวดีแต่นี่เขียวมัน <laughs> เขียวมรกตปะเนี่ยเอ้ยต่อไปว้าวเป็นโฮเนี่ย มันต้องไปเลยแปลกๆแน่เลย มันคงไม่ได้จะแปลกๆใช่ไหม เอาละลองดิฟึบว้าว ว้าว นี่มันสวรรค์ของนักทำฟาร์มเฮ้ย ถ้ามีสิ่งนี้แล้วก็โอ้โห เอาเอา ทั้งหมดนี่ก็จะกลายเป็นโห ปั๊บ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 อืม โอ้โห นี่มันสวรรค์นักทำฟาร์มชัดเลยนี่หว่าแต่นี่คืออะไรมันก็ไม่รู้จะทำอะไรทำไมเอาเอามาทำไมมันก็เราไม่ใช่เกษตรกรอะเอาไปให้ลูกสมิธละกันนะ <laughs> เอาไปเป็นขวานโอ้ขวานเขียว ทำไม่ได้มันดีป่ะ โอ้มันก็ตัดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่รู้อะไรอันนี้สวยดีมันตัดแล้วกัน <laughs> ต่อไปเป็นดาบกาดิโอลัสมันคือดาบอะไรฮะดาบเขียวนี้มันขนมชั้นเลย <laughs> ขนมชั้นบ้าเลยเอาล่ะ ตัดอีอีตัดหมดอืมตัดหมดนี่ ตัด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 โอ้ยต้องใช้ประมาณสักสองชุดกว่าโหจะพอได้เอ้ยทางนี้มีหญ้าเยอะเราจะบอกเลยหญ้านี่กวาดเกลี้ยงเลยจะบริจาคให้กับหมีคนเดียวบอกเลยนะ บอกเลยบอกบอกเลย โอเคก็ได้ครบละมา ทีนี้มีมีได้ไหมมีเอ่อมีดาบอะไรสักหนึ่งอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นคาถาเอ้ยน่าสนใจแฮะ ไหนมีไม่มีเฮ้ยมาเลยเพื่อนเอาเฮ้ยยาเยอะเลยอุ้ย อะไรเนี่ย ดาบใบไม้เหรอเฮ้ยแล้วมันเกิดยากมีเฮ้ยเพื่อนมันเขียวเหมือนกันเขียวเหมือนกันเนี่ยนะเอาละต่อไปคือโอ้ว้าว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  บาน่าโอ้โห โอ้โห โคตรเร็วเลยโอ้ยเร็วมากเลยทำไมมีเฮ้ยของก็ดีมีเฮ้ยเพื่อนนายวิ่งเร็วเพื่อนไม่ต้องมีพักผ่อนได้มีนะเออก็ได้ก็ได้ คำคืนนี้ยังมีไม่ต้องพอมี อะไรอะทางเวทมนต์เหรอว้าว อันนี้เออบินอ่ะว้าวอุ้ย ความโอ้ยบินได้ด้วยอีเคเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมากโอ้ อันนี้คือบินได้อันนี้คือเร็วเร็วมา โอ้ยชอบอ่ะชอบเร็วเร็วมันเชิญมันเร็วมันชอบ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 ต่อไปคือบินจ้าโอ้เจ๋งเลย ต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวเป็นคาปราชูคาปราชูโอ้โห โอ้ พลังมนต์เนี่ยโอ้โหโคตรเจ๋งเลยคาปราชูโอ้โห คาถาไม่บนเนี่ยคาถาไม่บนคาปราชูคาปราชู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 คาตาปราชู เหม็นดีเลย ต่อไปคือคาปราชู ภาษาอะไรเนี่ยคาปราชูฮาปตุ้มโอ้ย โอ้ยดีเอฟเฟกต์ลังกาเลยเนี่ยคาปราชูปรึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหอยู่โอ้ยแย่ว่ะ อ่าโอเคคาปราชูโอ้โห โคตรแรงเลย ชอบไหมชอบชอบชอบต่อไปคืออะไร earthquake เหรอเอ้ยแผ่นดินไหวอ้าวไอ้พวกหัวโล้นทั้งหลายพวกแกต้องสูญพันธุ์ไอ้หัวหัวโล้นเลย พลังแผ่นดินไหวยี่จะปึ๊บตุ้ม อืมก็ไม่เห็นเป็นเลย <laughs> โคตรกากเลยต่อไปสุดท้าย solar beam เหรอ solar beam ว้าว เป็นพลังสีเขียวอย่างนี้โคตรเจ๋งเลยแต่นี่เฮ้ยจะอืมวิชาสังหารนี่สังสังหารทุกจับสังหารทุกจับจุ๊บปุ๊บจุ๊บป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 ุ๊บโอ้ เร็วมากเร็วมากแต่ว่าพลังเวทมนต์นี้ช่างเจ๋งจริงๆเลยเอาล่ะพลังไอ้ไอ้พวกหัวโล้นหลายแกต้องพลังรังแสงเลเซอร์นี่แน่ไปยินฟู โอ้โหโคตรไกลอ่ะโอ้แรงมาก ตัวเดียวไปเลยใช่ไหมโอ้เจ๋งเลยแต่ว่าสิ่งสิ่งสำคัญคือนี่แค่เราไปช่วยเอาจู